ไปกันที่ประเด็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ โอกาสล้ำลึก 40 ปี 6 ตุลา 19 นอกจากเวทีที่ประชาชนสนใจอย่างที่รัฐศาสตร์จุฬาแล้ว เพราะว่าโจชัวหว่องก็สกายเข้ามาอีกจุดหนึ่งคือที่ลอสแองเจลิสนะคะ หลังจากที่อดีตนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ได้ไลฟ์สดเข้ามาผ่านทาง Facebook นะคะ แล้วก็พูดในทำนองที่พาดพิงไปถึงการทำงานของคสช.รวมถึงเรื่องของการกลั่นแกล้งน้องสาวที่ทำให้ถูกดำเนินคดีด้วย ล่าสุดคสช.ออกมาตอบโต้แล้วนะคุณสุภวรรณ
ใช่ค่ะ เพราะว่าทีมโฆษกคสช.นะคะพันเอกปิยพงศ์กลิ่นพันธ์ก็บอกว่าทุกคนทราบดีถึงสถานะของนายทักษิณที่ยังคงพยายามออกมาเคลื่อนไหว ซึ่งก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่นอกเหนือความคาดหมาย แต่ว่าแต่ละคนก็มองว่าพูดไปตามกระแสคสช.ถึงตอนนี้ไม่ได้ให้น้ำหนักและก็สาระสำคัญนะคะ คิดว่าการออกมาเคลื่อนไหวเป็นเพราะว่านายทักษิณรู้สึกถูกกดดัน เนื่องจากรัฐบาลและคสช.ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ประชาชนให้ความไว้วางใจขณะที่พันเอกวินธัย สุวารีโฆษกของคสช.ก็บอกเหมือนกันนะคะว่าการออกมาสื่อสารของนายทักษิณเป็นแค่มุมมองส่วนตัว และก็เป็นการพูดลักษณะเดิมๆค่ะ เชื่อว่าประชาชนฟังแล้วคงจะพิจารณาได้ว่าต้องการอะไร ยืนยันว่าการทำงานของคสช.แก้ปัญหาไปหลายเรื่องแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาการค้ามนุษย์แรงงานผิดกฎหมาย ปัญหาการแก้ไขการบินพลเรือน บ้านเมืองสงบเรียบร้อย ที่สำคัญนะคะจะเห็นว่าตอนนี้ประเทศยังเดินหน้าตามรถแมพไปสู่ประชาธิปไตยด้วย
ผู้สื่อข่าวก็ไปถามรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอย่างพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะคะวันนี้ก็ตอบคำถามค่ะกรณีที่นายทักษิณก็อ้างว่ารัฐบาลของคสช.รังแกน้องสาวก็คือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประวิตรยืนยันค่ะว่ารัฐบาลไม่ได้เกี่ยวข้องเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมทั้งหมด
ครับคุณทักษิณบอกว่ามีแบบว่ามีรัฐบาลไปรังแกน้องสาวท่านนะครับ แล้วก็อย่าไปกลัวท่านนะครับ ท่านไม่ใช่
ไปรังแกไงใครไปรัฐบาลทำยังไงเป็นเรื่องศาลทั้งหมด เป็นรัฐบาลไม่ได้เกี่ยวนะสักแก๊กหนึ่งไปเกี่ยวไหม มันเข้ากระบวนการยุติธรรมทั้งหมดน่ะไปเกี่ยวหรือเปล่า เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวนึกว่าเกี่ยวจะบอกว่าไปเรียนสือใหม่